สวัสดีครับ เรครับ ทักทายเพื่อนๆ jumper นะครับ แนะนำท่า อี บี อี บี เป็นตัวย่อชื่อของผู้คิดค้นนะครับ อี บี ที่จะแนะนำในวันนี้ก็จะเป็น อี บี Swing และ อี บี Open นะครับ การทำท่า อี บี นะครับ เริ่มจากตำแหน่งของแขนก่อน แขนข้างจะอยู่หน้า แขนข้างหนึ่งก็จะอยู่หลังนะครับ การเข้าสู่ท่านะครับ ให้ทำการสวิงแบบตามภาพเลย พยายามให้เชือกตรงที่สุดนะครับ ลงมาหาปลายเท้าให้ตรงที่สุดแล้วเหยียบให้ได้นะครับ เริ่มจากท่า อี บี Swing สเต็ปที่หนึ่งสำคัญมากนะครับ คือการจัดตำแหน่งแขนและน้ำหนักการเหวี่ยงเชือกให้ดีนะครับ วงเชือกจะลงมาตรงๆเลย สเต็ปที่สอง ถ้าวงเชือกลงมาตรงแล้วสามารถกระโดดข้ามได้เลยนะครับ แต่ถ้าวงเชือกลงมาเอียง อาจจะต้องกระโดดสูงหรือเอียงเท้าตามนิดนึงนะครับ หลังจากกระโดดผ่านแล้วเมื่อเชือกกำลังตกมาให้สวิงเชือกด้วยแขนด้านหน้า พร้อมแยกแขนด้านหลังออกให้เข้าสู่ตำแหน่งปกติในจังหวะเดียวกันนะครับ ดูคลิปไปด้วยเลย สเต็ปที่สาม เมื่อแยกแขนออกกันแล้ว แขนจะอยู่ในตำแหน่งปกติ ทำการเหวี่ยงเชือกเข้าสู่ท่าโดดได้เลย ดูคลิปลักษณะการทำท่าไปด้วยก็จะทำให้เข้าใจยิ่งขึ้นนะครับ ในคลิปก็จะพยายามทำทั้งมือซ้ายและมือขวานะครับ เพราะบางคนอาจจะถนัดไม่เหมือนกัน ลองทำดูครับ ถ้าใครทำได้สองมือก็จะดีมากเลย เมื่อเริ่มทำได้แล้วก็นำมาประกอบกับการกระโดดธรรมดานะครับ พวกนี้อาจจะไม่ต้องนับจังหวะทำได้เมื่อพร้อมเลยครับ ท่าต่อไปเป็น อี บี Open นะครับ สเต็ปหนึ่ง ซ้อมเข้าท่าปกติพยายามให้วงเชือกลงมาให้ตรงที่สุดนะครับ เพื่อความง่าย สเต็ปสอง เมื่อกระโดดข้ามเชือกแล้วให้เคลื่อนแขนหลังกลับมาเข้าที่ทันทีนะครับ เชือกจะเข้าสู่ท่าคล้ายๆท่า Side Open นะครับ ดูภาพประกอบไปด้วย สเต็ปสาม ให้เปิดปลายเท้าเพื่อรับเชือก หรือกระโดดข้ามเลยก็ได้ครับในจังหวะนี้ ทั้งหมดก็จะเสร็จสิ้นท่า อี บี Open นะครับ หลังจากนั้นก็ลองกระโดดดูนะครับ ว่าทำได้คล่องหรือยัง เมื่อทำได้คล่องแล้วก็สามารถนำมารวมกับท่าโดดปกติหรือท่าโดดอื่นๆได้เลยนะครับ ก็จะทำให้การกระโดดมีความสนุกและหลากหลายยิ่งขึ้นครับ ขอให้สนุกกับการกระโดดเชือกนะครับ สวัสดีครับ